อร่อยจริงๆเลยร้านเนี้ย
อืมคุณแวว โอ้โหทำอะไรกินอ่ะกลิ่นหอมเชียว
อ๋อพอดีว่าวันนี้แววเห็นว่าบริษัทเป็นวันหยุดอะค่ะแววก็เลยสั่งหมูกระทะมากินนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจ ว่าแต่ ใจคอคุณแววอ่ะ จะไม่ชวนผมทานหน่อยเหรอ
อุ๊ยเปล่าซะหน่อยค่ะคุณภพแววเห็นว่าคุณภพอะเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์แววก็เลยคิดว่าหมูกระทะข้างทางแบบนี้คุณภพคงไม่กินนะคะ
คุณแววไม่รู้อะไร หมูกระทะเนี่ยของโปรดผมเลยนะ เมื่อก่อนตอนผมยังไม่มีอะไรอ่ะ ก็ผมรอดตายมาเพราะหมูกระทะนี่แหละ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับแต่เรื่องมันเกิดมาเมื่อ สิบห้าปีก่อนอ่ะ ตั้งแต่ผมยังเป็นคนจนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอะครับ
ลุง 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 ลุงคะ ลุง ลุงเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ลุงไหวไหมลุง
ลุงไม่เป็นอะไรมากหรอก แค่หน้ามืดนิดหน่อยลูก
เออลุงไม่สบายไหม ให้หนูพาไปส่งโรงพยาบาลไหมคะ
หนูนี่มีจิตใจดีจริงๆนะ ลุงไม่เป็นอะไรมากหรอก อืมแค่หน้ามืดอ่ะ เพราะลุงไม่ได้กินข้าว
แล้วทำไมลุงไม่กินล่ะคะ แม่หนูบอกว่า อดข้าวมันไม่ดีนะคะลุง
อืมลุงอ่ะอยากจะกินอ่ะ แต่ทั้งเนื้อทั้งตัวลุงมีอยู่ เนี่ยแค่เนี้ย ลุงว่า จะเก็บไว้เสียค่ารถ ไปหางานทำ
โถ ลุงน่าสงสารจัง เงินก็ไม่ค่อยจะมี แถมยังไม่ได้กินข้าวอีก เอาอย่างนี้นะคะลุง ลุงเอาหมูกระทะของหนูไปกินก่อนนะ
อืม ไม่เป็นไรลูกลุงเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ นี่หมูกระทะร้านแม่หนูเอง พอดีหนูกำลังจะไปส่งลูกค้าค่ะ
งั้นยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย ของซื้อของขายอ่ะ หนูให้ลุงมากินฟรีๆแบบเนี้ย ร้านหนูขาดทุนแย่สิ
แม่หนูสอนว่าการช่วยเหลือคนอื่นไม่มีวันขาดทุน ลุงรับไว้เถอะนะคะ ดีกว่าหิวจะเป็นลม
อื เอาแล้ว ลูกค้าหนูเขาไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่าหรอกค่ะ เดี๋ยวหนูกลับไปเอาที่ร้านให้ลูกค้าใหม่ ลุงรับนะเถอะนะคะ รับเถอะ
โถ่เอ้ยลุงไม่รู้จะตอบแทนหนูยังไงเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ลุงว่าลุงจะไปหางานไม่ใช่หรอ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ไว้ถ้าลุงได้งาน ค่อยมาอุดหนุนร้านหมูกระทะหนูนะคะ
ลุงขอบใจนะหนูบุญคุณครั้งเนี้ยลุงจะไม่ลืมแน่นอน เออว่าแต่หนูอ่ะหนูชื่ออะไร
หนูชื่อส้มค่ะ
หนูส้ม ลุงอ่ะลุงชื่อลุงพบนะ วันหนึ่ง ลุง จะจำชื่อนี้เอาไว้และจะมาตอบแทนแน่นอน
โอ้โห คุณพบพูดซะขนาดเนี้ยทำให้แววอยากเจอหนูส้มจังเลยค่ะ เด็กอะไรใจดีมีเมตตา โตมาคงมีแต่คนรักน่าดู
ใช่ครับ แต่ผมอะ ลืมขอที่อยู่หนูส้มไว้อะ ก็เลยติดต่อกลับไปไม่ได้ ผมที่ผมมาสร้างมาจัดสรรที่เนี่ยเพราะอยากเจอหนูส้มสักครั้งหนึ่ง อยากจะตอบแทนบุญคุณอ่ะเพราะว่าครั้งหนึ่ง หนูส้มเคยช่วยผมไว้ แต่ มันมันสิบห้าปีแล้วอ่ะไม่รู้ว่าหนูส้มอ่ะยังอยู่ที่เดิมหรือว่าย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว
หืมเอาแบบนี้ดีกว่าค่ะคุณภพ คุณภพไม่ต้องเศร้าไปนะคะ มานั่งกินหมูกระทะกับแววดีกว่าค่ะ
มันจะดีเหรอ
ดีสิคะ มาเถอะค่ะ เพราะว่าถ้าแววกินคนเดียวอ่ะแววก็กินไม่หมดหรอกค่ะ มามามา
อืม
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
อ่ะ กินก็กิน จ้าจ้า หืม น้ำซุปเม็ดข้าวโพด
อ๋อ เจ้าเนี้ยเขาทำน้ำซุปไม่เหมือนใครค่ะ บอกเลยนะคะว่าอร่อยมากเลยค่ะ มาเลยค่ะ
นี่มัน น้ำซุปเม็ดข้าวโพดเหรอเนี่ย โอ้โหร้านหมูกระทะหนูส้มนี่ไม่เหมือนใครจริงๆนะเนี่ย อือหือ เป็นหมูกระทะมื้อที่อร่อยที่สุดในชีวิตของคนจนๆอย่างเรานะเนี่ย อือหือ อือหือ อร่อยจริงๆน้ำซุปเม็ดข้าวโพด อืม เออไอ้ไอ้ร้านหมูกระทะเนี่ย มันมันตั้งอยู่ตรงไหนเหรอ
เออร้านอยู่ตรงหน้าปากซอยอะค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะคุณภพทำไมคุณภพดูดีใจขนาดนั้นเชียว
ก็ไอ้หมูกระทะเนี่ยผมจำได้ว่าเป็นร้านของหนูส้ม ผมจำน้ำซุปแม่ข้าวโพดได้ คือคือคือขอบขอบคุณมากนะคุณแววงั้นงั้นผมขอตัวก่อนนะ
ค่ะค่ะค่ะ
หนูส้ม ในที่สุด ลุงก็ตามหนูส้มจนเจอ
คะ
เอ้า หนูหนูส้ม ลุง ลุงพบอ่ะ จำไม่ได้เหรอ
ลุงพบ ลุงพบไหนคะหนูรู้จักด้วยเหรอ
รู้จักสิก็ เมื่อสิบห้าปีที่แล้วอ่ะ หนูส้มอ่ะเคยให้หมูกระทะลุง ที่ที่วันนั้นลุงเป็นลมอ่ะจำได้ไหม
ขอโทษนะคะลุงจำผิดคนแล้วล่ะค่ะหนูชื่อเปรี้ยวค่ะไม่ได้ชื่อส้ม
อ้าว ไม่ใช่ร้านหนูหนูส้มเหรอเนี่ย ลุงสาวหลงในใจนึกว่าร้านหมูกระทะเนี่ยเป็นของหนูส้มงั้นลุง ลุงขอโทษนะแม่หนู
ลุงพบ หนูล้อเล่นหนูชื่อส้มเนี่ยแหละค่ะ
โอ้ย หนูส้มมาแกล้งลุงจนได้
<laughs> อุ๊ย ลุง แล้วไปไงมาไงคะเนี่ยโอ้ยลุงเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเนี่ยลุงหาร้านหนูเจอได้ไงคะ
พอดีนายหน้าที่ลุงจ้างมาดูแลบ้านจัดสรรลุงอะนะเขาซื้อหมูกระทะร้านหนูไปกิน
อ๋อ
พอลุงเห็นน้ำซุปเป็นเม็ดข้าวโพดลุงจำได้ก็เลยรีบมานี่แหละ
<laughs> หูยอย่าบอกนะคะว่าสิบห้าปีที่ลุงหายไปเนี่ยลุงเป็นเจ้าของบ้านจัดสรรที่เพิ่งสร้างเสร็จท้ายซอยอะ่ะ หูยแล้วลุงไปไงมาไงคะเนี่ยลุงนั่งลงก่อนเล่าให้หนูฟังหน่อยค่ะ
ก็ไม่ไงหรอก ลุงอะล้มลุกคลุกคลานมาเหมือนกัน กว่าจะมีวันนี้ได้อะ ที่สำคัญนะ ลุงไม่เคยลืมหมูกระทะ ที่ต่อชีวิตลุงในวันนั้น
โหลุงไอ้เรื่องหมูกระทะวันนั้นน่ะเล็กน้อยมากเลยค่ะ
ไม่เล็กน้อยนะ เพราะว่าวันนั้นอะ ถ้าลุงไม่ได้หมูกระทะของหนูนะ ลุงอาจจะอดตายไปแล้วก็ได้ใครจะไปรู้
นี่อย่าบอกนะว่าที่ผ่านมาสิบห้าปีวันนี้ลุงจะเอาค่าหมูกระทะมาจ่ายหนูอ่ะโอ้ยลุงไม่เป็นไรหรอกค่ะค่าหมูกระทะไม่กี่บาทเองหนูช่วยแล้วหนูไม่คิดเงินลุงหรอก
ใครบอกว่าลุงจะให้หนูเป็นเงินน่ะ ลุงอ่ะจะตอบแทนหนู ด้วยบ้านจัดสรรหนึ่งหลัง
ฮะ ลุง ลุงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย ลุงจะมายกบ้านให้หนูทั้งหลังเนี่ย โอ๊ยลุง หนูไม่กล้ารับไว้หรอก ลุงสร้างเอาไว้ขาย ถ้าเกิดว่าลุงยกให้หนูฟรีๆอ่ะ ลุงก็ขาดทุนแย่สิคะ
นี่หนูส้ม หนูจำไม่ได้เหรอ เมื่อสิบห้าปีที่แล้วอ่ะลุงอ่ะเคยปฏิเสธหนูแบบนี้แหละ แต่หนูก็ยืนยันที่จะช่วยลุง
โอ้ยลุง ลุงทำแบบเนี้ย หนูพูดไม่ออกเลยอ่ะ
หนูควรพูดเองนะว่าการช่วยเหลือคนไม่มีวันขาดทุน หนูช่วยลุงในวันนั้น หนูถึงมีในวันนี้ไง เพราะฉะนั้น หนู รับไว้เถอะนะ
ขอบคุณมากนะคะลุง
อืม อย่าขอบคุณลุงเลย ขอบคุณตัวเองดีกว่า ที่เป็นคนดี
<laughs> หล่อนะเนี่ยวันเนี้ย
ตื่นสิเว้ย
พร้อมนะ พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ คุณแม่มีเรื่องด่วนด่วนมากๆเลยอะค่ะ ทุกคนดูสิคะ ดูน้องทอฝันสิคะ ตอนนี้อาการป่วยของน้องทอฝันเนี่ยกำเริบอีกแล้วอะค่ะ พูดสิ
หนูมาขอความเมตตาพี่ๆค่ะ
ค่ะ ทุกคนคะ น้องทอฝันเนี่ยสุขภาพแย่ลงมากอีกแล้วนะคะทุกคน แล้วคุณแม่เนี่ยก็ต้องใช้เงินในการรักษาเยอะมากๆเลยอะค่ะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูในไลฟ์สดนี้ อาจจะยังไม่ทราบนะคะ ว่าน้องทอฝันเนี่ยเป็นอะไร น้องทอฝันป่วยเป็นมะเร็งกระดูกอะค่ะ ไม่ใช่แค่พิการขาลีบธรรมดานะคะ คุณแม่เนี่ยต้องหาเงินรักษาน้องทอฝัน จนตอนนี้คุณแม่ไม่เหลือเงินแม้สักบาทเดียวอะค่ะ คุณ
หนูเจ็บอะหนูเจ็บอะ หนูเจ็บ หนูเจ็บ
นางแม่มดใจร้าย
เห็นไหมคะทุกคน ว่าน้องทอฝันเนี่ยเจ็บมากจริงๆอะค่ะ เจะมีผู้ใดเมตตาน้องทอฝันบ้างไหมคะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ทอฝันขอบคุณพี่ๆเขาสิลูก พี่ๆเขาส่งค่าหมอมาให้ทอฝันแล้วนะลูก
หนูหิวข้าว
เออ ทุกคนดูสิคะว่าเด็กเนี่ยหิวบ่อยแค่ไหน คุณแม่ก็ให้น้องเนี่ยกินข้าวเยอะมากๆแล้วนะคะทุกคน พอได้แล้วหยิกเด็กทำไม
หนังบ้า พูดทำไมวะ
เออ ทุกคนคะต้องขอโทษนะคะพอดีว่าป้าข้างบ้านนะคะทะเลาะกันอีกแล้วอะค่ะอยู่ห้องเช่าเล็กๆฝาผนังมันบางอะค่ะเสียงมันก็เลยเข้าง่ายอะค่ะ โอ๊ยทำไมทำไมสัญญาณเน็ตไม่ดีเลยอะคะเน็ตกระตุกมากๆเลยอะค่ะทุกคนทำยังไงดีคะเนี่ย ใครใช้ให้แกพูดฮะ ถ้าคนอื่นได้ยินมาทำไง ดีมจัดการมันเร็ว
ได้เลย เรื่องซ้อมคนแก่เนี่ยฉันถนัดเลยมันนี่เลย
กลัวแล้วโอ๊ยเจ็บ โอ๊ยเจ็บโอ๊ยกลัวแล้ว โอ๊ยโอ๊ย
หยุดนะอย่าทำคุณยายนะ
ทำไม ทนดูไม่ได้เหรอฮะ โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ
พอแล้วเดี๋ยวคุณยายตาย
ถ้าเกิดว่าแกเนี่ยไม่อยากให้อีแก่นั่นตายอ่ะก็ทำงานไลฟ์สด ไม่ใช่นั่งบื้อให้ฉันพูดอยู่คนเดียว
ค่ะค่ะหนูจะช่วยขอเงินแต่พวกพี่จะต้องหยุดทำร้ายคุณยายก่อนนะคะ คุณยายเขาแก่แล้วนะคะ
รู้จักเป็นห่วงคนอื่นเนาะถ้าเป็นห่วงอีแก่นั่นน่ะก็ทำงานหาเงินให้มันได้เยอะๆสิเข้าใจไหม
ค่ะค่ะหนูจะทำ
เฮ้ยไอ้ดีมหยุดแค่นี้ก่อนสำหรับอีแก่นั่นน่ะแล้วก็กลับมาไลฟ์สดต่อ
อีกำลังมันมือเลย ไป ลุกเลยนึงแก
วันนี้พอแค่นี้ รีบนอนซะ พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาทำงาน เข้าใจไหม
ค่ะค่ะ
เอากินซะของแกจานหนึ่งแล้วของนางแก่นั่นจานหนึ่ง
ทำไมพวกพี่ถึงจะต้องทำกับหนูกับยายขนาดนี้เลยเหรอคะ มันบาปนะคะพวกพี่ไม่กลัวตกนรกเหรอ
เฮ้ย ไอ้ดีม นรกหน้าตาเป็นไงวะ แกเคยเห็นปะวะ
ไม่เคยว่ะพี่หน้าตาเป็นไงวะ
<laughs> เนี่ยฉันจะปล่อยแกไปง่ายๆได้ยังไง ในเมื่อแกเนี่ยเป็นตัวเงินตัวทองของฉัน
ทำตัวให้น่าสงสารหน่อยแล้วอย่าลืมนะคนเดินผ่านมาแกต้องขอเงินเขาเข้าใจไหม แล้วถ้าเกิดฉันกลับมาไม่มีเงินสักบาทนะ ฉันหักแขนแกพิการเหมือนขาเลย
<laughs> นี่จับเด็กพิการมาขอทานเหรอเนี่ย
อย่าเสือกได้ปะขอร้องฉันไม่อยากซ้อมผู้หญิงอะ
ใจเย็นไอ้น้องชาย ฉันมีวิธีใช้นางเด็กผู้หญิงคนนี้หาเงินได้เยอะกว่าที่แกทำอีก แกสนใจไหมล่ะ
นี่คุณจับเด็กมาอีกแล้วเหรอ เด็กคนเก่าก็เพิ่งจะตายไป คุณนี่สร้างแต่บาปแต่กรรมจริงๆเลย
ทำไม ถ้าแกอยากทำงานต่อเนี่ย ก็เงียบๆไว้ หรือว่าอยากถูกจับโยนลงบ่อเหมือนนางเด็กพวกนั้น มีหน้าที่อะไรก็ไปทำซะ ขี้ข้าก็อยู่ส่วนขี้ข้า อย่ามายุ่ง เรื่องของเจ้านายเข้าใจไหม ไปได้แล้ว
ว้า พี่นี่โหดกว่าที่ผมคิดอย่างนั้นเนี่ย
แล้วแกจะเอาด้วยไหม รับรองว่าได้เงินเยอะกว่าแบบเก่าแน่ ฉันจะเอานางเด็กเนี่ยมาไลฟ์สดขอเงินบริจาค แกสนใจไหม
ตกลง แล้วผมจะได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่
เพราะฉะนั้น ฉันไม่มีวันปล่อยแกไปง่ายๆหรอก <laughs> ไอ้ดีม ปิดประตูขังมันให้ดีๆ อย่าให้พวกมันหนีไปได้
ได้เลยพี่ มานี่เลย อย่าคิดหนีล่ะ
ยาย ยายจ๋า หนูมาแล้ว ยาย
โอ้ โอ้
เป็นเพราะหนูคนเดียวเล ยอะที่ต้องทำให้ยายเป็นแบบนี้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ยายกินข้าวนะคะ
ยายจะช่วยหนูออกไปจากที่นี่ให้ได้
ไปทำงาน
ไม่เอาหนูไม่ไปปล่อยหนูสิไป
ดื้อเหรอวะอยากตายหรือไงหืม
เสียงอะไรอ่ะ
ก็นางเด็กนี่มันไม่ยอมทำงานฉันก็เลยจะสั่งสอนหน่อยนะพี่
ไอ้โง่ ตีมันไม่ได้นะเว้ยเดี๋ยวหน้ามันเป็นรอย
พี่จ๋ายายไม่สบายอ่ะขอยาให้ยายกินหน่อยได้ไหมคะ ไม่งั้นก็ฆ่าหนูซะ แต่หนูอ่ะจะไม่ช่วยพี่หาเงินอีก
น้อยนางเด็กนี่กล้าต่อรองกับฉันเหรอ
พี่อ่ะหายาให้ยายกินหน่อยนะคะแล้วหนูอ่ะ จะหาเงินให้พี่เยอะๆเลย
แกรับปากแล้วนะ ก็ได้ไอ้ดีมไปเอายาแก้ปวดมาให้อีแก่นี่กินซะ อ๋อในเมื่อนางเด็กเนี่ยมันเป็นห่วงอีแก่เดี๋ยวพออีแก่นี่กินยาเสร็จแกก็ลากมันไปห้องไลฟ์ด้วย
พี่จะมันไปทำไม
เอามันไปเป็นตัวประกันไงเผื่ออีเด็กเนี่ยมันเกเรไม่ทำงานเนี่ย จะได้ซ้อมอีแก่เนี่ยให้มันดู ทำตัวดีๆล่ะไม่งั้นเนี่ยแกได้ตายสมใจแน่ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนคะ ทอฝัน อยากพูดอะไรกับพี่ๆที่เขากำลังดูไลฟ์สดเราอยู่พูดสิลูก
หนูเจ็บมาก หนูทรมานมากหนูอยากไปหาหมอพี่พี่ช่วยจ่ายค่ายาค่าหมอให้หนูหน่อยนะคะ เพราะว่าหนูเดินไม่ได้ หนูอยากเดินได้ค่ะ
โอ้ ทอฝัน แม่สงสารหนูจริงๆเมื่อไหร่เราจะมีเงินไปหาหมอกันนะลูก
เฮ้ยอะไรวะ
ทุกคนอย่าไปเชื่อชายหญิงสารเลวสองคนนี้นางผู้หญิงนะไม่ใช่แม่ของเด็กหรอกมันจับเด็กมาหาเงินบริจาคมันทรมานเด็กจนตายไปคนหนึ่งแล้วทุกคนช่วยพวกเราด้วย
เฮ้ย อีป้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อีนางทอฝันกล้าลองดีกับฉันเหรอฮะแกต้องตายเฮ้ย
แกลืมไปแล้วเหรอว่าทุกคนเขาเห็นแกอยู่นางแม่มด
เวรแล้วคุณในไลฟ์พิมพ์ด่าพี่เต็มเลยอ่ะพวกมันบอกจะรวมตัวไปแจ้งความเราสองคนด้วยอ่ะ
คนเลวอย่างพวกแกต้องโดนลงโทษอย่างสาสม
เฮ้ยไม่อยู่ด้วย
ไอ้เจมส์เฮ้ย เฮ้ยปิดปิดไลฟ์เดี๋ยวนี้นะอีแกบอกให้ปิดไงบอกให้ปิดไอ้ปิดปิดหยุดหยุดหยุดไลฟ์เดี๋ยวนี้ เฮ้ยหยุดไลฟ์ปิดปิดเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เป็นไรนะลูก เห็นไหมคนชั่วมันต้องได้รับผลกรรมแบบนี้แหละเห็นไหมเป็นบ้าจนสติแตกไปแล้วจำไว้นะลูกเราต้องไม่ทำชั่วถ้าไม่งั้นน่ะความชั่วมันจะย้อนกลับมาเล่นงานตัวเราเอง